ตรงหน้ารถนะ เออมีช่องว่างด้านซ้ายเห็นไหมพี่น้อง
ตำรวจกับปากใต้เอาพี่น้องมวลชนกับปากใต้เอาช่วยกัน
ยกมือด้านซ้ายพี่เก่ง ยกมือ อ่าด้านนี้
ใจเย็นเย็น
เรารักตำรวจไหมรักไหม
รักไหมรักไหมรักตำรวจไหมเอา
รักไหม รักไปเข้าเข้าไปก่อนเลยดันเข้าไปเลย
อ่า เอา เอาเอา ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ตรงกลางด้วย ดันเข้าไป ตรงรถเราไม่ต้องดันเดี๋ยวมันจะดัน
พี่น้องใจเย็นเย็นครับพี่น้องอากาศมันร้อนนะครับพี่น้องบ้านเรานะครับพี่น้องบ้านเราค่อยๆทำไปอย่าให้เกิดอันตรายกับผู้ใดนะครับ
อ้าว ตรงกลางพี่น้องตรงกลางตรงนี้ อ้าวเออ ค่อยๆแทรกเข้าไป ห้าเก้าให้ได้
พี่น้องผู้หญิงนะครับระวังนะครับพี่น้องผู้หญิงนะครับพี่น้องผู้หญิงระวังนะครับบ้านเรา เป็นห่วงเป็นห่วงนะครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไป เดินเข้าไป
เออ
เข้าไป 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 เดินเข้าไป เข้าไป เดินเข้าไป
พี่น้องผู้หญิงระวังนะครับพี่น้องผู้หญิงระวังนะครับผู้หญิงระวัง
ไป
ด้วยความเป็นห่วงนะครับพี่น้องผู้หญิงระวังนะครับ
ด้านซ้ายเข้าไปได้หนึ่งเก้าแล้วปักหลักเอาไว้พักยกก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเราเอา ผักก้อนผักก้อนผักก้อน
อยู่ตรงนั้นนะไม่ต้องถอยมาพักยกถอยมา